เคครับ เดี๋ยวมา พบ EP ที่2เพิ่งคิดไอเดียออกได้เมื่อกี้นี้ มีท่านหนึ่งนะที่บอกว่า เราสามารถต่อท่อเดียวให้แอร์อยู่นอกเต็นท์ เพื่อที่จะ ประหยัดพื้นที่ในเต็นท์เนาะแล้วเอาแอร์อยู่นอกเต็นท์เขาบอกว่าสามารถต่อท่อเดียวได้ไหม ผมบอกเขาว่าผมก็ไม่แน่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าต่อยังไงทีเนี้ยผมก็เลยมองดูว่าไอ้กล่องเนี้ย ที่เราต่อท่อที่สองอ่ะท่อลมดูดอ่ะ มันสามารถ adapt ใส่เป็น ท่อหน้าได้โดยที่ผม ข้างหน้าที่ยึดอ่ะมันไม่มีอยู่แล้วแหละเราต้องใช้เทป ทีเนี้ยผมก็เลยลองนี้ลองผิดลองถูกแต่ผมยังไม่ได้ไปกางเต็นท์นะครับยังไม่ได้ไปแคมปิ้งนะก็คือลองเพิ่งคิดไอเดียเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยว ครั้งหน้านะถ้าเราไปนะอาจจะลองวิธีนี้คือมาให้ดูก่อนว่า ผมต่อแล้วมันจะเป็นยังไงเอาง่ายๆเลยครับใครที่ได้กล่องจากผมไปโปรโมทหน่อยแล้วกัน <laughs> มีคนสนใจเยอะใครที่ได้กล่องตัวนี้จากผมไปนะครับมันสามารถ adapt มาใส่ข้างหน้าเพื่อเอาเต็นท์อยู่ข้างนอกแล้วต่อท่อแอร์ไปอยู่ข้างในได้ อ่ะเรามาดูกันเลยอันนี้คือ ระบบ2ท่อเนาะที่เราทำไว้ก่อนอันนี้โอ้คนดูเยอะเลยคนสนใจเพียบเลย ทีเนี้ยตอนแรกว่าจะทำใช้เองทีเนี้ยมีคนสนใจผมก็ทำมา5ชุดนะครับเผื่อใครสนใจ ตอนเนี้ยมีจองแล้ว1ชุดเหลืออีก4ชุดนะครับรีบๆนะครับไม่งั้น หมดก่อนเดี๋ยววันจันทร์เนี้ยจะส่งละ ที่จองให้ครบทุกอย่างครับยกเว้นท่อเนาะ มาดูกันเลยอันนี้ระบบสองท่อผม EP แรกรีวิวไปละนี่คือ EP ที่2ทะแรม นี่ครับ โดยเป็นที่ จากท่อที่อยู่เป็นท่อที่2ที่เราต่อเมื่อกี้เอามา adapt ใส่ข้างหน้าได้ครับดูนี่ระบบ1ท่อเอา แอร์อยู่นอกเต็นท์แล้วก็เอาท่อแอร์เนี่ยท่อความเย็นเนี่ย เข้าไปอยู่ในเต็นท์นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้ผมทำแบบ รีบๆออกแบบยังไม่สวยว่างั้นเถอะก็คือผมแค่ลองแต่ไม่รู้ว่ามันจะเย็นหรือมันจะไม่เย็นผมไม่รู้นะอันนี้คือความคิดไอเดียของผมเองทีเนี้ย พอผม ไม่ต้องยึดอะไรเลยครับก็คือเอากล่องที่อยู่ข้างหลังเนี้ยถอดออกมาแล้วก็หรือมี2กล่องได้ยิ่งดียิ่งดีเลย ก็คือเราไม่ต้องถอด ข้างหลังเนี่ยจะใช้ cable tie รัดใช่ไหมโอเคอันเนี้ยไม่ต้องใช้ cable tie เลยครับอันเนี้ยใช้เทป เทปมันมีหลายสีอาจจะเป็นสีขาวก็ได้เพราะว่า ผมมีสีเขียวก็เลยเอาสีเขียวมาลองแปะดูก่อนคืออาจจะแปะแบบไม่ได้สวยอะไรหรอกแปะคือไม่ให้แอร์มันออกเฉยๆครับดู มุมอย่างนี้คือไม่ให้แอร์ออกเฉยเนี่ยครับคือระบบ1ท่อ เอาแอร์ออกนอกเต็นท์แล้วก็ ต่อท่อเนี้ยเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเต็นท์ ซึ่งประหยัดพื้นที่ได้ข้างในก็ปรับสวิงได้นะครับ เพราะว่าแอร์เส้นมันไม่ได้สวิง auto อยู่แล้ว มันเป็นสวิงแบบมือ แล้วก็ปรับได้เราจะเอานี้ยังไง แต่ผมยังไม่เคยลองนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคยลอง แต่ระบบ2ท่อแอร์ข้างหลังเนี่ย ลองแล้วแอร์เย็นฉ่ำแต่เนี้ยไม่มีปัญหาพอเราเอาจากข้างหลังหรือเรามีอีกกล่องหนึ่งอะเรามาต่ออย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ เอาท่อเนี้ย ใส่เข้าไปเลย ก็ เป็นประมาณนี้ พอใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาท่อตัวนี้ครับ เข้าไปอยู่ในเต็นท์ แต่เรื่องเต็นท์แฟบเต็นท์ฟีบโลอะไรเรายังไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือสามารถเอาแอร์ออกไปไว้ข้างนอกได้ โดยที่เราต่อแค่ท่อเข้าไปในเต็นท์แค่นั้นพอ โอเค ส่วน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ อันนี้ ยังไม่ confirm นะครับว่าแอร์เย็นหรือไม่เย็น ทุกท่านคนที่ได้กล่องนี้ไปหรือทำกล่องแบบผมไป ลองไปทำดูครับ ผมว่า มันอาจจะดีก็ได้ อาจจะเย็นก็ได้ ต้องลองดูนะครับ โอเคครับ ส่วนใครที่สนใจกล่อง ติดต่อได้ครับ ตอนนี้ผมทำมาอยู่5ออเดอร์ ตอนนี้ มีคนสั่งซื้อแล้ว1ออเดอร์นะครับ คือจัดส่งได้วันจันทร์นี้เลย ใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ